ณเวลานี้อยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะครับผม อ่ารถติดยางคักครับ รถยาวว่ามันหางบาวพุ่นแหละรถยาวเหมือนหางว่าวเลยนะฮะ <laughs> ผมอยู่ฝั่งอำเภอเดชอุดมครับสะพานนี่เป็นเป็นสะพานอ่าสองเลนอยู่นะครับเพิ่นกำลังขยับขยาย ขยายสะพานเป็นสี่เลนนะครับผม สะพานข้ามแม่น้ำลำโดมใหญ่นะครับผม ข้ามฝั่งไปนี่นะครับมุ่งหน้าไปอำเภอบุญทลิกนาจะหลวยได้นะครับ อ่าผมกำลังเดินทางไปหาพ่อนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนผมเนาะมาจากอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอเดชอุดมนะครับกำลังข้ามสะพานไปนะครับ แต่ว่าสะพานเป็นกำลังขยับขยายอยู่พี่น้องเออกำลังสิเฮ็ดเป็นสี่เลนนะฮะ ตอนนี้ยังเป็นสองเลนอยู่นะครับวิ่งสวนกัน แต่ว่าตอนนี้เหลือเลนเดียวเพราะว่า <laughs> คนงานนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ด เอ่อ ขยายสะพานอยู่กำลังรื้อถอนสะพานนะครับ เตรียมพร้อมที่จะขยายเป็นสี่เลนโอ้ถ้าสี่เลนเสียสิ้นเนี่ยก็คือสี่เลนยังสะดวกอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นกะมาอำนวยความสะดวกนะครับ อย่างดีนะครับผมอ่า ติดนี่เหิงเติบแล้วครับเนี่ย จะสามสิบนาทีแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้เวลานี้ก็รถติดเน่เด้อพี่น้อง ที่เดินทางมาจากนาจะหลวยบุญทลิกเข้าสู่อำเภอเดชอุดม หรือว่าพี่น้องอ่าจากเดชอุดมนะครับมาจากอุบลก็ดีหรือมามาจาก อ่าจังหวัดอื่นก็ดีนะครับวิ่งผ่านอำเภอเดชอุดมจะไปบุญทลิกนะครับผม รถช่วงนี้ติดนะครับสะพานข้ามลำแม่น้ำโดม <laughs> สะพานข้าม ลำน้ำโดมนะครับ ของอำเภอเดชอุดมเฮานี่แหละนะครับผม จะรถติดแหน่จักหน่อยช่วงนี้บ่จักหน่อยแหละครับย่างคัก <laughs> บักย่างคักเลยแหละฮะ เอ่อ เพราะว่าเหลืออยู่เลนเดียวเนาะมื้อนี้นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ปล่อยให้ อ่าพัดกันไปนะครับทีละฝั่งเนาะ แต่ละฝั่งนี่ก็ประมาณสิบนาทีพู้นแล้วครับเนี่ย แต่ละรอบนี่นะครับ อ่านะครับไผสิผ่านมาเส้นทางนี่ก็ใจร่มๆนะครับผมเจ้าหน้าที่เพิ่นก็อำนวยความสะดวกให้อย่างดีครับผม อ่า ช่วงนี้กำลังก่อสร้างนะครับ กำลังขยายสะพาน ข้ามลำน้ำโดมใหญ่เดชอุดมนะฮะอ่า เอาไว้ซับนี้ซะก่อนครับแจ้งข่าวพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดที่ อ่าผ่านเส้นทางนี่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับผมถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ไม่ต้องหลีกเลี่ยงนะจำเป็นก็ต้องมาอยู่ดีเพราะว่ามันมีเส้นทางเดียวใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันมีเส้นทางเดียวนะครับที่จะไปอำเภอบุญทลิกนะฮะ และก็นาจะรวยนะฮะ ไป เราได้ไปแล้ว